สวัสดีค่ะ ดิฉัน Black Diamond ธิดาพันธ์เสริมภานุพัฒน์จากบริษัท ดิไอบอส อินเตอร์เทรด จำกัดค่ะ อาชีพก่อนหน้านี้ตอนจบการศึกษาใหม่ๆก็เคยทำงานประจำค่ะ แต่ต่อจากนั้นก็เบื่องานประจำนะคะ ก็คือมันไม่มีอิสรภาพทางเวลานะคะ ก็เลยหันมาค้าขายเป็นนายตัวเองนะคะ พอเป็นนายตัวเองปุ๊บก็ต้องอยู่เฝ้าร้านตลอดเวลา ทีนี้พอเฝ้าร้านตลอดเวลาไปไหนก็ไม่ได้ เพราะการที่เราปิดร้านมันหมายถึงรายได้ของเราที่หดหายไป ฉะนั้นพอปิดร้านครั้งหนึ่งปิดร้านสองครั้งสามครั้งลูกค้าก็จะเริ่มหดหาย จึงเริ่มมองมาเห็นเพื่อนมาแนะนำบริษัทเป็นเกี่ยวกับเครือข่าย mlm ให้เรารู้จัก เราก็เข้าไปทำอยู่ในบริษัทหนึ่งนะคะ ก็ติดใจค่ะ เรารู้ว่า mlm บริษัทเครือข่ายให้อะไรแก่เรา ให้อิสรภาพทางด้านเวลา อิสรภาพทางด้านการเงินนะคะ เราก็เลยสนใจเข้ามาศึกษาดูว่าตรงนี้ทำอย่างไรเราถึงจะได้อะค่ะ รู้จัก ดิไอบอส จากการแนะนำของท่านประธานค่ะ เราเข้ามาก็คือเข้ามาก็คือมาเข้ามาหามาคุยกับท่านประธานเลย เราก็มาฟังวิสัยทัศน์ของท่านประธานเองนะคะ ท่านประธานเองเลยแนะนำว่าบริษัทของเรามีดีตรงตรงไหนแผนการตลาดมีอะไร เราฟังดูแผนการตลาดของบริษัท ดิไอบอส เป็นไปได้ค่ะ เป็นแผนการตลาดที่ทำได้ไม่ยากนัก แล้วบริษัท ดิไอบอส เองก็มีสินค้าที่ผลิตโดยโรงงานของตัวเอง คือโรงงานปนัชดาอินเตอร์ผลิตสินค้าให้กับบริษัท ดิไอบอส อินเตอร์เทรด เองนี้นะคะ ก็เลยได้ทดลองเอาสินค้าไปใช้ดู ปรากฏว่าเป็นสินค้าที่ใช้แล้วเราเห็นผลค่ะ ก็เลยประทับใจ จากนั้นก็เลยตัดสินใจเลยค่ะว่าจะลงมาร่วมทำธุรกิจกับบริษัท ดิไอบอส ค่ะ ทำไมต้องเป็น ดิไอบอส เพราะว่าวันนี้นะคะเราทำเครือข่ายมาหลายบริษัทแล้วนะคะ เราก็ค้นหาบริษัทที่ใช่นะคะ บางที่เราไปทำหลาย ๆ ที่แผนการตลาดเขาว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราอาจจะไปเจอว่าเออมันก็ยังไม่คลิกกับเรานะ แต่พอมา ดิไอบอส เราก็เออลองดูอีกสักทีนะ ว่าบริษัท ดิไอบอส จะดีอย่างไร เรามาคุยกับท่านประธาน ท่านประธานบอกว่า บริษัท ดิไอบอส แผนการตลาดนี้เราลงมาลองทำจริง มาทดลองทำจริงสร้างทีมจริงดูนะคะก็ปรากฏว่าบริษัท ดิไอบอส ตอบโจทย์ได้จริงค่ะด้วยเรื่องเราก็เลยรู้สึกรู้สึกว่ามาถูกที่ถูกเวลาแน่นอน บริษัท ดิไอบอส ก่อตั้งมาเป็นเวลาร่วม สอง ปีแล้วค่ะ ยังเป็นบริษัทที่ยังไม่ยังเป็นน้องใหม่อยู่ ยังพร้อมที่จะก้าวและเติบโตไปพร้อมๆกันกับเราค่ะ ท่านประธานนะคะ คุณปรดาจาขอบท่านประธานนะคะ ท่านเป็นคนที่ผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมาก ท่านต้องการสร้างคนให้ร่ำรวยทั้งแผ่นดินไปทั่วโลก ตอนแรกเราก็ฟังวิสัยทัศน์ของท่านก็โอ้โหอลังการมากเลยค่ะ แต่ทีนี้พอมารู้จักกับท่านประธานร่วมสองปีเนี่ยเราเชื่อมั่นกับท่านประธานยิ่งนับวันยิ่งเชื่อมั่นนะคะ เพราะว่าท่านประธานวิสัยทัศน์ของท่านยังไงก็อย่างนั้น และการปฏิบัติการส่งต่อการส่งความรู้สึกต่อเรา สิ่งที่ท่านสื่อสารต่อเรามากับตลอดเวลาผ่านมาทำให้เรามั่นใจได้ว่าท่านประธานทำอย่างที่ท่านตั้งปณิธานไว้จริงๆค่ะ ในบริษัท ดิไอบอส ก็มีผู้นำหลายๆท่านนะคะ ที่เป็นผู้นำในการที่ทำงานได้ มีความสามารถหลายๆท่านเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดิฉันก็ทำงานกับผู้ร่วมงานของดิฉันที่เป็น upline ดิฉันเองก็คือคุณนิคมศรีเพ็งนะคะ ตอนนี้ท่านก็เป็น Blue Diamond นะคะ ดิฉันเองก็ได้รับตำแหน่ง Black Diamond นะคะ ดิฉันก็เข้ามากันสองคนกับท่าน Blue Diamond เนี่ยนะคะ เราเริ่มกันจากสองคนสองรหัสทำกันฝ่าฟันสู้กันมาสองคนจนเดี๋ยวนี้มีทีมงานอยู่ใต้องค์กรร่วม สองพัน รหัสได้แล้วค่ะ ก็ได้ประสบการณ์ได้ได้เห็นว่าบริษัทเครือข่ายน้ำดีสีขาวจริงๆเนี่ยมันมีจริงนะคะ เรามองเห็นจริงว่านอกจากที่ แผนการตลาดดีแล้วสินค้าดีแล้ว ปณิธานของเจ้าของบริษัทสำคัญมากค่ะ เรามองเห็นเลยนะคะว่าบริษัท ดิไอบอส เนี่ยยั่งยืนแน่นอน ท่านประธานจะพูดเสมอเลยว่าบริษัทของเราจะอยู่ยั่งยืนยาวไกลไปแน่นอนจะไม่ทิ้งทีมงานทุกคนไม่ทิ้งสมาชิกทุกรหัสจะพากันไปให้ร่ำรวย ตอนนี้ก็คือได้ประสบการณ์จากการทำงานทุกอย่างจากที่นี่นะคะ ก็คือทำให้เรารู้ว่าการทำงานเป็นทีม บริษัท ดิไอบอส เน้นการทำงานเป็นทีมทำให้เราเรียนรู้การทำงานเป็นทีม รู้จักวางแผนวิธีการทำงานเป็นทีมค่ะ และตอนนี้ทีมของดิฉันทีม The Rock ของทีม The Rock นะคะ ชื่อทีม The Rock พวกเราทำงานกันเป็นทีม พวกเราโตกันทั้งทีมทำให้เรารู้ว่าความสามัคคีสำคัญมากค่ะที่เราจะก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะ รายได้กับการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ดิฉันเข้ามาอยู่ในบริษัท ดิไอบอส ได้เป็นเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้วค่ะ รายได้ตอนนี้ที่ผ่านมาทั้งหมดรวมเลยนะคะ ก็หลักล้านค่ะ การท่องเที่ยวตอนนี้ดิฉันก็ได้ทีมงานก็พากันติดทริปท่องเที่ยวแทบจะทุกทริปของบริษัทที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าพวกเราทำงานกันเป็นทีมจริง เราไม่ได้ทำงานกับคนเดียว ฉะนั้นติดทริปอะไรทีมงานจะต้องติดด้วยค่ะ พวกเราใช้ใจในการทำงานด้วยกันค่ะ พวกเราช่วยกัน คนไหนที่อ่อนแอ เราจะพยุงให้ไปด้วยกันนะคะ คนไหนที่ไม่ไหวหรือยังไง เราพยายามจะจูงเขาให้ไปได้ที่สุดนะคะ เราจะให้กำลังใจปลูกปั้น แล้วเราจะชี้ความมุ่งมั่นความฝันให้เขาเห็นว่าเราต้องการอะไรจากที่นี่ เราทำงานเครือข่ายเราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานตรงนี้ไปให้ถึงอุปสรรคอะไรก็ช่างที่เข้ามา มันจะเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับเป้าหมายของเรา เราจะชี้ให้ทีมงานทุกคนเห็นนะคะว่าคุณต้องการอะไรจากตรงนี้ เป้าหมายของคุณใหญ่แค่ไหน ฉะนั้นความอดทนของคุณก็ต้องมากพอ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าพวกเราทำงานเป็นทีม คุณจะไม่เก่งหรือไม่เก่งก็ตาม แต่ให้คุณมีความมุ่งมั่นร่วมมือ เราจะพาคุณไปให้ถึงฝันแน่นอนค่ะ ทุกท่านที่กำลังมองหาธุรกิจอะไรใหม่ๆ ดิฉันเชื่อว่าบริษัท mlm บริษัทเครือข่ายพวกนี้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เราโตอย่างก้าวกระโดดได้จริง แต่ท่านจะต้องมองหาบริษัทดีๆ สักบริษัทหนึ่งมีทีมงานที่ท่านเชื่อมั่นนะคะ ตรงนี้ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้จริงๆ ชีวิตเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนตัวเอง เราเปลี่ยนครอบครัว เราเปลี่ยนคนรอบข้าง มีชีวิตที่ดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ